บทที่ 112 หลิวหนิงโยนภาพวาดเหล่านั้นลงบนโต๊ะด้วยความหงุดหงิด เจ้ามาช่วยข้าเลือกหน่อย เผยเหิงจำใจก้าวเข้าไปใกล้ ฝ่าบาทอย่าได้ร้อนพระทัยไป พวกนางล้วนเป็นบุตรีของขุนนางที่ถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีย่อมต้องมีรูปโฉมงดงาม ความสามารถโดดเด่นทุกคน เพียงแต่การคัดเลือกฮองเฮาเป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวพันถึงชาติบ้านเมือง หม่อมฉันไม่ควรแสดงความเห็นเพคะ หลิวหนิงกวาดตามองนางแวบหนึ่ง ไม่เป็นไรแค่เลือกคนที่เจ้าชอบก็พอ เผยเหิงไม่คิดเลยว่าเขาจะทำให้นางลำบากใจเช่นนี้ นางพยายามจะกดกลั้นความเจ็บปวดในใจเอาไว้ แล้วก้าวเข้าไปพลิกภาพเหล่านั้นดูทีละภาพอย่างละเอียด ไม่ผิดจากที่คาด ทุกคนล้วนเป็นสตรีที่มีรูปโฉมงดงาม ความสามารถโดดเด่น ทั้งยังถือกำเนิดในตระกูลใหญ่ ไม่ว่าใครที่ไหนก็เหมือนจะเหมาะกับตำแหน่งฮองเฮาทั้งนั้น ข้าอยากเลือกฮองเฮาสักคนมาอยู่ข้างกายข้าไปช่วยชีวิต รบกวนแม่นางเซียว ช่วยพิจารณาให้ดี อย่าให้ข้าไปเจอคนไร้น้ำใจจนต้องล้มป่วยอีก ฮองเต้ทรงตรัสเช่นนี้ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยแววกล่าวโทษเหมือนเด็กๆที่กำลังคับแค้นใจทำให้เพ่ยเหิงทั้งประหลาดใจทั้งรู้สึกขัน แต่พอคิดดูก็ยิ่งปวดใจแกมจนใจ ฝ่าบาททรงตรัสถูกต้อง สมควรเลือกให้ดี เลือกคนที่มีชาติกำเนิดดีนิสัยดี หลิวหนิงเงยหน้าขึ้นมองนาง แววตาที่สำรวจมองนาง อย่างไม่คิดปกปิดสักนิดทำให้เพ่ยเหิงเกือบจะเบนสายตาหลบ ดีที่หลิวหนิงหันกลับไปที่โต๊ะเสียก่อน ใช่ ต้องเลือกให้ดี แม่นางเสียว่าคนไหนดีล่ะ มาถึงขั้นนี้ ไม่ว่าเพ่ยเหิงจะระแวงสงสัยแค่ไหน ก็ดูออกว่าเขาจงใจ เขาผิดหวังจากนาง ในใจรู้สึกคับแค้น จึงจงใจกล่าวเช่นนี้ ความรู้สึกนี้ช่างแปลกประหลาดนัก ตอนแรกนางรู้สึกว่าหันหยางอ๋องมีฐานะสูงส่งมากมากจนรู้สึกว่าหากสตรีที่เป็นเพียงชาวบ้านต่ำต้อยเช่นนางมองเขา จะเป็นการลบหลู่เขา ต่อมาสตรีที่มาจากบ้านนอกเช่นนางกลับเกือบได้มั่นหมายกับเขา นางรู้สึกเหนือความคาดหมายมาก พอคิดว่าตนเองไม่เหมาะสมกับเขา หลังจากนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมากมาย แต่นางก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นหันหยางอ๋องในอดีต หรือโอรสสวรรค์ในปัจจุบัน เขาก็ยังคงเป็นผู้ชายที่อ่อนโยนเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิ เป็นคนใจกว้างเป็นผู้ใหญ่ หนักแน่นมั่นคง พึ่งพาได้คนเดิม นางไม่รู้จริงๆว่าจะมีวันที่ผู้ชายคนนี้ จงใจเล่นแง่เช่นนี้ นางเม้มริมฝีปากเล็กน้อย ก่อนจะก้มหน้าลงเลือกภาพวาดออกมาภาพหนึ่ง หม่อมฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณหนูท่านไหนจะเหมาะเป็นฮองเฮา แต่ในเมื่อฝ่าบาทจะให้หม่อมฉันเลือกให้ หม่อมฉันเลือกคนนี้ก็แล้วกันเพคะ หลิวหนิงรับภาพนั้นมาดู เป็นภาพของธิดาเสนาบดีกรมพิธีการ นามว่าซุนหลี่เย่อายุ 18 ปี ดูจากภาพแล้วนับได้ว่ามีรูปโฉมงดงามเช่นกัน ข้าเหมือนเคยได้ยินไทเฮาพูดว่าคุณหนูตระกูลซุนผู้นี้ไม่เพียงแต่มีรูปโฉมโดดเด่นแต่ยังมีความรู้เพียบพร้อมด้วยกิริยามารยาทน่าจะเป็นฮองเฮาของข้าได้ ฝ่าบาททรงตรัสถูกแล้วเพคะ หลิวหนิงมองนางแวบหนึ่งจากนั้นก็เรียกเฟิงกงกงเข้ามาแล้วโยนภาพวาดภาพนั้นให้ เอาภาพนี้ไปถวายให้ไทเฮา บอกว่าข้าเลือกแล้วฮองเฮาก็คือคุณหนูตระกูลซุนคนนี้ เฟิงกงกงย่อมไม่กล้ามีความเห็นเป็นอื่นเขาคุกเข่าอยู่ตรงนั้นพลางกล่าวด้วยเสียงนอบน้อม พะยะค่ะกระหม่อมจะนำข่าวนี้ไปทูลไทเฮาเดี๋ยวนี้ เผยเหิงนิ่งอึ้งไปนางคิดว่าการคัดเลือกฮองเฮาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นถึงเขาจะผิดหวังจากนางก็ควรจะเลือกคนดีๆสักคนทำไมตอนนี้นางแค่ชี้ส่งเดชเขาก็เลือกฮองเฮาง่ายๆแบบนี้นี่ไม่เหลวไหลไปหน่อยหรือหลิวหนิงทำราวกับมองไม่เห็นความประหลาดใจของเพ่ยเหิงเขากล่าวเสียงเรียบว่า พรุ่งนี้ให้ไทเฮาเชิญคุณหนูซุนผู้นี้เข้าวังมาพบข้าสักครั้ง หากไม่มีอะไรผิดพลาดก็มอบหมายให้กรมพิธีการจัดการประกาศไปให้ทั่วแผ่นดินแล้วเตรียมงานแต่งตั้งฮองเฮาได้เลย ว่าแล้วก็เงยหน้ามองเพ่ยเหิงพอเห็นสีหน้าตื่นตะลึงของนางสีหน้าของเขาจึงค่อยผ่อนคลายลงซ้ำยังหัวเราะเบาๆทำไมแม่นางเสี่ยวไม่เห็นด้วยอย่างนั้นหรือ เพ่ยเหิงได้ยินเขาพูดเช่นนี้ยังไม่กล้าพูดอะไรนางกัดฟันและแข็งใจกล่าวว่ามีกล้าเพคะฝ่าบาททรงปรีชาสามารถฮองเฮาที่เลือกย่อมต้องโดดเด่นเหนือผู้ใดหม่อมฉันจะกล้าไม่เห็นด้วยได้อย่างไรเพคะ หลิวหนิงได้ยินนางพูดเช่นนี้ก็หลุบตาลงสีหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชา เจ้าออกไปก่อนข้าเหนื่อยแล้วหลังจากก้าวออกจากตำหนักบรรทมของฮ่องเต้เผยเหิงก็เดินตามนางกำนัลไปยังตำหนักข้างซึ่งจัดเตรียมเอาไว้ให้นางพักผ่อน รอจนกระทั่งเหล่านางกำนัลออกไปนางก็นั่งลงตรงข้างหน้าต่างพลางทอดสายตามองไปยังดอกอิงชุนที่ด้านนอกกลีบดอกไม้เล็กๆสีเหลืองอ่อนเป็นช่อๆเหล่านั้นแต่งแต้มอยู่ท่ามกลางใบไม้สีเขียวขจีดูน่ารักมากพอมีลมพัดเหล่าดอกไม้สีเหลืองสดใสเหล่านั้นก็ขยับไหวเบาๆคำพูดทุกคำและสายตาของฮ่องเต้ในวันนี้ไม่ต่างอะไรกับประกายไฟที่ลวงหล่นลงบนหัวใจของนางทำให้หัวใจของนางรุ่มร้อนราวกับถูกไฟแผดเผาแม้เขาจะทำไปเพราะต้องการเอาชนะแต่ดูท่าแล้วคงคิดจะแต่งตั้งคุณหนูตระกูลซุนผู้นั้นเป็นฮองเฮาจริงๆกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำหากเรื่องถูกส่งไปถึงกรมพิธีการกับไทเฮาเมื่อใดเขาก็ไม่มีทางถอยหลังได้อีกแล้ว เขาไม่เห็นเรื่องแต่งตั้งฮองเฮาเป็นเรื่องสำคัญซ้ำยังจงใจให้นางเป็นคนเลือกพอคิดว่าจะทำให้นางลำบากใจนึกถึงคำพูดที่มารดากล่าวกับนางก่อนที่จะออกเดินทางมาจากชายแดนทางใต้ริมฝีปากของนางก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะหยันมาถึงขั้นนี้แผนการทั้งหมดที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนนั้นก็ช่างน่าขันนัก ช่างคิดเข้าข้างตนเองนัก หากเขาได้ยินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหัวเราะเยาะนางสักแค่ไหน เขาจะแต่งตั้งคนอื่นเป็นฮองเฮาแล้ว แม้นางจะเดินทางไกลมาเป็นหมื่นลี้ซ้ำยังคอยเป็นห่วงเขามาตลอดทาง เขาก็ยังแต่งตั้งคนอื่นเป็นฮองเฮาอยู่ดี เขาไม่ต้องการนางอีกแล้ว ความคิดนี้ผุดขึ้นในสมองที่กำลังสับสนของเพ่ยเหิง นางรู้สึกเหมือนภาพตรงหน้า มีแต่ความมืดมนซ้ำหัวใจยังบีบตัวแน่น แน่นจนรู้สึกเจ็บ มีหยดน้ำไหลผ่านมุมปากของนางไป ปลายลิ้นของนางสัมผัสได้ถึงรสเค็ม นางยกมือขึ้นแตะ ที่แท้ก็คือน้ำตา น้ำตาล่วงก็ไม่อาจหยุดได้อีก นางยกมือขึ้นปิดหน้า เราร้องไห้อยู่คนเดียวเงียบๆ ตรงข้างหน้าต่าง ซึ่งมีดอกอิงชุนกำลังขยับไหวเบาๆนั่นเอง ตอนบ่าย หมอหลวงทั้งหลายมาเข้าเฝ้า พวกเขาได้ศึกษาเทียบยาและวิธีฝังเข็มของหมอเทวดาเซี่ยแล้ว เห็นว่าเป็นไปได้ ทุกคนต่างก็เคยได้ยินชื่อเสียงของหมอเทวดาเซี่ยมาก่อน ย่อมไม่คิดสงสัยอะไร พวกเขาไปเชิญหมอเทวดาเซี่ย ซึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในอุทยานหลวงอย่างนอบน้อม จากนั้นก็ขอให้เขาเขียนเทียบยาและแสดงวิธีฝังเข็มให้ดู เทียบยาไม่ใช่เรื่องยาก เขียนแค่เดี๋ยวเดียวก็เสร็จเรียบร้อย แต่พอถึงวิธีฝังเข็ม หมอเทวดาเซี่ยกลับกล่าวว่า วิธีฝังเข็มนี้ข้าถ่ายทอดให้หลานสาวไปแล้ว ให้นางทดลองดูเถิด คำพูดของเขาทำให้สีหน้าของหมอหลวงทั้งหลายไม่ค่อยดีนักฮองเต้เป็นใครจะปล่อยให้สตรีที่เพิ่งเรียนวิชาแพทย์ได้ไม่นานฝังเข็มให้ได้อย่างไร หากมีอะไรผิดพลาดฝังผิดตำแหน่งจะทำอย่างไรกัน แต่ฮ่องเต้กลับกล่าวว่า เช่นนั้นก็ทำตามความเห็นของท่านหมอเซี่ย ให้แม่นางเสียเป็นคนฝังเข็มเถิด ฮ่องเต้กล่าวเช่นนี้ บรรดาหมอหลวงก็ได้แต่มองหน้ากันไปมา สุดท้ายสายตาทุกคนก็ไปหยุดอยู่ที่ร่างของแม่นางเซียว พวกเขาต่างก็รู้ความสัมพันธ์ของแม่นางเซียวกับฮ่องเต้ดี ฮ่องเต้ทรงคับแค้นใจมาก แต่ไม่ว่าจะคับแค้นใจแค่ไหน ก็ไม่ควรเอาร่างกายของตนเองมาล้อเล่นไม่ใช่หรือ เดี๋ยวหนิงหน้าเครียด ปากกล่าวเสียงเรียบ ทำไม ทุกท่านไม่เห็นด้วยหรือ หมอหลวงทั้งหลายเห็นสีหน้าของเขายอมไม่กล้าพูดอะไรอีก สุดท้ายก็จำต้องข่มความสงสัยทั้งหมดเอาไว้ในใจ หมอหลวงทั้งหมดถอยออกไป เซียจิ๋วหานสั่งให้เพ่ยเหิงไปหยิบร่วมยามา จากนั้นก็หยิบเข็มเงินออกมาเตรียมฝังเข็มให้ฮ่องเต้ เพ่ยเหิงไม่ได้พักผ่อนมาตลอดบ่ายซ้ำยังแอบร้องไห้อยู่ตรงข้างหน้าต่างมารอบหนึ่ง พอเช็ดน้ำตาแห้งแล้วก็แซงทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วมาช่วยท่านตาฝังเข็มที่ตำหนักบรรทมของฮ่องเต้ นางคิดไม่ถึงแล้วว่าท่านตาจะให้นางเป็นคนลงมือฝังเข็มในครั้งนี้ เสียจิ๋วหานแซงทำเป็นมองไม่เห็นความงุนงงของหลานสาว ฝังเถิด ฝังอย่างไรเจ้าคะ จริงๆแล้วเพ่ยเหิงก็ยังไม่เข้าใจนักแม้ว่าท่านตาจะสอนวิธีฝังเข็มให้นางแล้ว 7-8 วิธีและทุกวิธียังแบ่งออกเป็นวิธียิบย่อยอีกมากมายโรคอะไรควรฝังจุดไหนลำดับการฝังเป็นอย่างไรควรฝังกี่เข็มล้วนมีกฎเกณฑ์ทั้งสิ้นจะฝังมั่วๆไม่ได้เด็ดขาดหากเป็นยามปกตินางยังสามารถปรับเปลี่ยนวิธีฝังเข็มได้ ให้เหมาะสมกับอาการป่วยของฝ่ายตรงข้ามแต่ตอนนี้นางกลับมองไม่ออกสักนิดว่าอาการป่วยของฮ่องเต้เกิดจากสาเหตุใดป่วยตรงไหนหากฝังเข็มโดยพละการคงไม่ต่างอะไรกับการคลำหาทางอยู่ท่ามกลางความมืดนางไม่มีทางทำได้เลยเซียจิวหานมองดูดวงตาบวมเป็นของหลานสาวพลางถอนใจครั้งหนึ่งจากนั้นจึงกล่าวอย่างมีความหมาย เผยเหิงเอ้ยเจ้าเพิ่งเรียนวิธีฝังเข็มของข้าไปไม่กี่วิธีก็ติดกับดักเสียแล้ว คิดว่าเข็มทั้งหมดล้วนมีร่องรอยให้ค้นหาแต่ไม่เคยรู้เลยว่านอกจากการฝังเข็มแล้วต้องใช้ใจหากเจ้าสามารถลืมหลักการฝังเข็มอันสลับซับซ้อนแล้วใช้ใจแทนเจ้าถึงตระหนักถึงแก่นแท้ของวิชาฝังเข็มของข้าเซี่ยจิวหานไม่เช่นนั้นเจ้าก็จะเรียนได้แค่ผิวเผินเท่านั้น คำพูดของเขานั้นแสนล้ำลึกเผยเหิงก้มหน้าลงพลางกล่าวอย่างละอายใจ วิชาแพทย์ของหลานยังอ่อนด้อยบัดนี้ยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือใช้ใจเจ้าค่ะ นางเพิ่งเรียนวิชาฝังเข็มของท่านตาได้เพียง 7-8 วิธีเท่านั้นวิธีฝังเข็มซึ่งใช้ใจนั้นล้ำลึกมากไม่ใช่สิ่งที่คนเพิ่งเรียนศึกษาเช่นนางจะเข้าใจได้เซี่ยจิวหันถอนใจอีกครั้งจากนั้นก็ขยับเข้าไปใกล้เพ่ยเหิงพลางกล่าวกระซิบบอกตรงๆ ก็หมายความว่าเจ้าฝังไปเถิดฝังอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น ฝังไปเถิดฝังอย่างไรก็ได้ทั้งนั้นเซี่ยจิวหันมองสีหน้ามึนงงของหลานสาวและยกมือขึ้นลูบเคราพลางส่ายหน้า เจ้าน่ะอายุยังน้อยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปวันนี้ข้าถ่ายทอดเคล็ดวิชาฝังเข็มให้เจ้าแล้วข้าไปดื่มชาก่อนละ ในวังนี่มีชาดีๆมากมาย เจ้าค่อยๆฝังไปก็แล้วกัน หลิวหนิงเห็นเช่นนี้ก็รีบเอ่ยเสียงนอบน้อม ขอบคุณท่านหมอเทวดาในเมื่อท่านหมอชอบดื่มชาข้าจะสั่งให้คนนำชาชั้นดีที่เก็บเอาไว้ในวังมามอบให้จากนั้นก็หันไปสั่งเฟิงกงกงไปที่ท้องพระโรงหาชาบรรณาการชั้นดีทั้งหมดออกมาให้ท่านหมอเทวดาดู เฟิงกงกงรีบรับคำพะยะค่ะกระหม่อมจะไปหารายการชาบรรณาการมาเดี๋ยวนี้ เสี่ยจิวหันลูบเคราพลางหันไปมองหน้าโอรสสวรรค์อย่างยิ้มแย้มปากกล่าวชื่นชม ข้าไม่เคยดูโหงวเฮ้งของใครผิดมาก่อนฝ่าบาททรงเป็นฮ่องเต้ที่ดีจริงๆเสี่ยจิวหันตามเฟิงกงกงออกไปแล้วแต่เพ่ยหึงยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นในมือถือเข็มเงินเอาไว้แต่กลับไม่รู้ว่าจะฝังเข็มให้โอรสสวรรค์ซึ่งนอนอยู่บนเตียงมังกรอย่างไรดีฝังตามใจเจ้าทำแบบนั้นได้จริงๆหรือว่าเรื่องนี้มีอะไรที่นางไม่รู้แอบแฝงอยู่เพ่ยเหิงจ้องฮ่องเต้ที่นอนอยู่บนเตียงมังกรตาเขม็งยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจหลิวเหนิงเองก็สัมผัสได้ถึงความงุนงงในแววตาของเพ่ยเหิงเขาเงียบไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็ยกมือขึ้นกุมหน้าอกพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด ปวด เพยเหิงตกใจมากฝ่าบาททรงปวดตรงไหนถือเพคะ ว่าแล้วก็เอื้อมมือไปแตะชีพจรของอีกฝ่ายทันที นิ้วค่อนข้างเย็น แตะลงบนข้อมือหลิวหนิงเม้มริมฝีปาก ปวดหัวใจ ปวดหัวใจ เพยเหิงเชื่อว่าเป็นความจริง แต่ก็ตรวจไม่พบความผิดปกติในชีพจรของเขา จึงได้กล่าวว่าฝ่าบาทในเมื่อปวดหัวใจ หม่อมฉันจะฝังเข็มรักษาอาการปวดให้นะเพคะ เป็นเสียงอืมที่เบาแทบไม่ได้ยิน ทำให้มือของเพ่ยเหิงสั่นเล็กน้อย จากนั้นหลิวหนิงก็เริ่มถอดเสื้อออก เผยให้เห็นแผงอกแกร่ง นี่ หลิวหนิงได้ยินแววลำบากใจในน้ำเสียงของเพ่ยเหิง ก็เลิกคิ้วขึ้นถามเสียงเรียบ เจ้าฝังเข็มให้ข้าไม่ใช่หรือ เพ่ยเหิงมองแผงอกแกร่ง ได้สัดส่วนของชายหนุ่มด้วยใบหน้าร้อนเผาแต่ก็พยายามอดกลั้นเอาไว้ จริงๆ แล้วหลังจากเริ่มเรียนวิชาแพทย์ นางก็เคยเห็นร่างกายของบุรุษมาก่อน เพียงแต่ทุกครั้งที่เห็น นางกลับรู้สึกเหมือนกำลังมองหุ่น ไม่มีความเขินอายสักนิด คิดไม่ถึงว่าวันนี้ได้เห็นแผงอกของหลิวหนิง นางกลับรู้สึกขัดเขินถึงเพียงนี้ นางกัดฟัน ใจคิดว่าตนเองเป็นหมอ จะมีความคิดเป็นอื่นได้อย่างไร ว่าแล้วพ่อเหิงก็แข็งใจ หยิบเข็มเงินขึ้นมา เริ่มฝังเข็มให้หลิวหนิง หลิวหนิงมองนิ้วมือเรียวขาว ของหญิงสาวหยิบเข็มเงินขึ้นมาเล่มหนึ่ง นางกดนิ้วกับแผงอกของเขาเบาๆ พอเจอตำแหน่งที่ต้องการก็ออกแรงกดลงไป ความรู้สึกเจ็บแผลบน้อยๆทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมองหญิงสาวที่กำลังฝังเข็มให้ เมื่อมองจากมุมนี้ เขามองเห็นคางได้รูปสวยของนาง รวมทั้งริมฝีปากที่กำลังเม้มน้อยๆริมฝีปากนั้นเต็มอิ่มชุ่มฉ่ำน้ำราวกับผลอินเขาที่สุกเต็มที่ลำคอของเขาเริ่มแห้งผาก สายตาของเขาเริ่มต่ำลงโดยไม่ตั้งใจ คิดไม่ถึงว่าจะบังเอิญไปอยู่ที่เนินอกอวบอิ่มของนางเข้าพอดี ไม่รู้เหมือนกันว่าส่วนนั้นของนางดูโดดเด่นเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไร มันดูเหมือนเนินเขาเล็กๆสองลูกที่ถูกห่อหุ้มเอาไว้ภายใต้เสื้อผ้าที่แสนจะธรรมดา นางกำลังทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปกับการฝังเข็มให้เขา พอตำแหน่งที่ฝังเปลี่ยน นางก็ต้องก้มหน้าเล็กน้อย พอนางก้มลง ผมยาวปอยหนึ่งก็ตกลงมาละลำคอของเขาทำให้กลิ่นหอมเฉพาะตัวของนางโชยมาเข้าจมูก พอก้มลงมองความอวบอิ่มนั้นอีกครั้ง มันกำลังขยับเบาๆอย่างมีจังหวะทำให้ผู้คนรับรู้ได้ถึงแรงที่สะท้อน เหงื่อเริ่มซึมออกมาทางหน้าผากของหลิวหนิง ปากของเขาแห้งผากไปหมด ตั้งแต่ลำคอถึงทรวงอก เหมือนกำลังถูกไฟเผา แต่มืออ่อนนุ่มทั้งคู่ก็กำลังเคลื่อนไปทั่วแผงอกของเขาอย่างช้าๆ กลับทำให้เขารู้สึกเย็นสบายอย่างบอกไม่ถูก เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า ภาพที่มีมือของสตรีวางอยู่บนแผงอกของบุรุษ จะดูน่าหลงใหลถึงเพียงนี้ มันทำให้ความสามารถในการควบคุมตนเอง ตลอด 30 ปีที่ผ่านมาของเขา พังทลายลงในชั่วพริบตา เขาอยากเอื้อมมือไปดึงนางขึ้นมาบนเตียง แล้วกดนางเอาไว้ใต้ร่างนัก หากเขาทำแบบนั้นจะสามารถผูกมัดนางเอาไว้ข้างกาย ไม่จากไปไหนอีกตลอดชีวิตได้หรือไม่ หลิวหนิงกำหมัดแน่นจนกระดูกลั่นดังกรอบๆไม่เขาทำไม่ได้เขาต้องการให้นางอยู่ข้างกายเขาด้วยความยินยอมพร้อมใจอยู่เป็นเพื่อนเขาไปตลอดชีวิต ผ่านช่วงเวลาที่แสนเงียบเหงาในตำหนักทองคำไปด้วยกัน เขาไม่อยากได้ฮองเฮาที่ไม่เต็มใจ ฝ่าบาทพระองค์ เผยเหิงสังเกตเห็นความผิดปกติของหลิวหนิงทั้งความร้อนเผาและอาการเคลื่อนไหวขึ้นลงอย่างรวดเร็วของแผงอกยังมีอาการโป่งนูนใต้เสื้อผ้าท่อนล่างแม้นางจะเป็นสตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือนแต่ในเมื่อเรียนวิชาแพทย์อะไรที่ควรรู้นางย่อมรู้ทั้งหมดเหงื่อบนหน้าผากหยดลงบนตาของหลิวหนิงทำให้เขารับรู้ได้ถึงความชุ่มชื้นที่แฝงด้วยรสเปรี้ยวฝาดเขาลืมตาขึ้นมองใบหน้าแดงก่ำของเพ่ยเหิงซึ่งกำลังทำอะไรไม่ถูกผ่านความพร่ามัวดูเหมือนว่านางกำลังตกใจเขาพยายามสะกดกลั้นความปรารถนาและความรู้สึก กระสับกระส่ายด้วยพลังทั้งหมดที่มีจากนั้นก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมให้อ่อนโยนที่สุด เพ่ยเหิงเมื่อก่อนเจ้าเคยฝังเข็มให้คนไข้แบบนี้บ่อยๆหรือ น้ำเสียงของเขาอ่อนล้าแต่อ่อนโยนชั่วพริบตานั้นเพ่ยเหิงแทบจะหลงคิดไปว่าเขายังคงเป็นหานหยางอ่องผู้สูงศักดิ์แต่ก็แสนจะอ่อนโยนราวสายลมในเดือนสามคนเดิม หม่อมฉันเพิ่งเริ่มเรียนได้ไม่นานส่วนใหญ่จะฝึกกับหุ่นบางครั้งถ้ามีคนไข้ต้องฝังเข็มท่านตาจะให้หม่อมฉันคอยศึกษาอยู่ด้านข้างหรือไม่ก็บอกวิธีฝังให้ นางละอายใจมากจนไม่กล้ายอมรับว่าจริงๆแล้วนางยังไม่เคยฝังเข็มให้คนไข้คนไหนมาก่อนอย่างจริงจังครั้งนี้เป็นครั้งแรกหลิวหนิงได้ยินเช่นนี้ค่อยสบายใจขึ้น เขาหลับตาลงอย่างอ่อนล้าแต่ในใจกลับคิดว่าชีวิตนี้เขาจะไม่ยอมอนุญาตให้นางฝังเข็มให้ผู้ชายคนไหนอีกเด็ดขาด ชายหนุ่มยกมือขึ้นกุมมืออ่อนนุ่มของนางเอาไว้ ทำไมไม่ฝังต่อเล่า ใบหน้าของเพ่ยเหิงร้อนเผาดวงตากวาดมองแผงอกชื้นกับอาการโป่งนูนเบื้องล่างของเขาด้วยความขัดเขินถึงอย่างไรนางก็เป็นสตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือนเพ่ยเหิงเม้มริมฝีปากพลางกล่าวเสียงเบา ฝ่าบาททรงพักผ่อนก่อนเถิดเพคะ หม่อมฉันจะไปรินชามาถวาย ไม่ต้อง เขาย่อมไม่อาจตัดใจให้นางจากไปดังนั้นจึงดึงมือนางเอาไว้โดยไม่รู้ตัว ไม่ต้อง ข้าไม่อยากดื่ม มือของนางถูกกุมเอาไว้แน่นฝ่ามือเริ่มชินไปด้วยเหงื่อภาพที่เห็นตรงนั้นก็คือแผงอกของชายหนุ่มกำลังขยับขึ้นลงเบาๆสำหรับเพ่ยเหิงซึ่งเป็นสาวน้อยแสนบริสุทธิ์นั้น ภาพนั้นเป็นภาพที่ยากจะทนทานรับได้นางกัดริมฝีปากแน่นจนแทบเลือดออกฝ่าบาทปล่อยปล่อยหม่อมฉันเถิดเพคะ ทำไมข้าถึงต้องปล่อยด้วย สายตาเร่าร้อนของเขาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าแดงก่ำของนางปากเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบพร่าอ่อนโยน ฝ่าบาท นางแทบจะร้องไห้ เขาไม่ต้องการนางแล้วชัดๆกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงอื่นแล้วชัดๆทำไมถึงยังลบหลู่นางเช่นนี้อีกเขาเห็นนางเป็นตัวอะไรหลิวหนิงหายใจทีพลางเงยหน้าขึ้นมองสตรีที่ทำให้เขาแทบควบคุมตนเองไม่ได้ปากเอ่ยถามเสียงแหบพร่า เสี่ยวเพ่ยเหิง บอกข้ามาสิว่า เจ้าไปจากเมืองเอี้ยนจริงแล้ว จะไม่กลับมาอีกไม่ใช่หรือ เจ้าบอกว่าจะไปเรียนวิชาแพทย์ กับท่านตา3 ปี แล้วจะไม่พบข้าอีกแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าบอกว่าจะอยู่ที่ชายแดนทางใต้ไปตลอดชีวิตไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้าถึงได้กลับมาอีก ทำไม บอกข้ามา เพ่ยเหิงนึกถึงการตัดสินใจของตนเอง ก่อนหน้านี้ก็ทั้งอายทั้งปวดร้าว ในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกมากมาย นางมีคำพูดมากมายอยากจะพูด แต่ยามนี้กลับไม่อาจพูดออกมาได้เลย ภาพวาดของคุณหนูตระกูลซุน ถูกส่งไปถวายไทเฮาแล้ว ไม่แน่อาจจะส่งไปถึงกรมพิธีการเสียแล้วด้วยซ้ำ เขากำลังจะแต่งงานกับฮองเฮาของเขาแล้ว หากเขาลังเลบ้างยังพอว่า แต่นี่ไม่เลย ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้ว ก็คงไม่มีทางแก้ไขอะไรได้อีก เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ทำไมเขาจึงต้องกลั่นแกล้งนางเช่นนี้อีก หลิวหนิงพบว่าใบหน้าของสาวน้อย ที่เขากุมมือเอาไว้แน่นเป็นสีแดงก่ำไม่ต่างจากแสงตะวันยามเย็น นางกัดริมฝีปากแน่น พลางเบือนหน้าหนี ลำคอเรียบลื่นขาวสะอาด บริเวณทรวงอกนุ่มนิ่มโค้งนูน เหมือนซ่อนกระต่ายตัวน้อยที่แสนร่าเริงเอาไว้ หม่อมฉันกลับมาพอได้รับคำสั่งจากท่านพ่อ ท่านพ่อเป็นขุนนาง ยอมห่วงใยพระพลานามัยของฝ่าบาท ถึงได้ให้หม่อมฉันติดตามท่านตามมาเพคะ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ ความผิดหวังก็ผุดขึ้นในดวงตาของหลิวหนิง จริงหรือ เจ้าไม่ได้โกหกข้าใช่หรือไม่ บิดาของเจ้าเป็นคนให้เจ้ามาอย่างนั้นหรือ เพคะ ในที่สุดเพ่ยเหิงก็รวบรวมความกล้า เงยหน้าขึ้นมองโอรสสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้า เพ่ยเหิงตัดสินใจจะติดตามศึกษาวิชาแพทย์จากท่านตา ไม่คิดถึงเรื่องใดอีก ครั้งนี้มาที่นี่ก็เพราะได้รับคำสั่งจากบิดา หม่อมฉันไม่กล้าหลอกลวงพระองค์เพคะ หลิวหนิงมองสาวน้อยตรงหน้า ซึ่งยังคงมีดวงตาบวมแดงเล็กน้อย ใบหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชา เปลวเพลิงที่ลุกโชนอยู่ในอก ค่อยๆมอดไหม้ เขาพยายามทำทุกวิถีทาง สุดท้ายกลับได้มาเพียงคำพูดประโยคนี้อย่างนั้นหรือ ตาของเจ้าเป็นอะไรไป เขาถามยังไม่ยอมแพ้ เพยเหิงก้มหน้าลงกล่าวเสียงเบา ตอนกลางวันหลับไปครู่หนึ่ง ก่อนนอนดื่มน้ำไปเล็กน้อย พอตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้เพคะ หลิวหนิงจ้องหญิงสาวตรงหน้านิ่ง สุดท้ายก็เอ่ยว่า ช่างเถิด เจ้าออกไปก่อน นับตั้งแต่ฝังเข็มครั้งนั้น เพยเหิงรับรู้ได้อย่างชัดเจนว่าฮ่องเต้เย็นชาต่อนางมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่คาดเดาเอาไว้ได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องเสียใจสักนิด เพราะคำสั่งของท่านตา นางจึงยังต้องแข็งใจฝังเข็มให้ฮ่องเต้ เพียงแต่นับจากวันนั้น นางก็ระวังตัวมากขึ้น นางใช้ผ้ารัดอก ไม่กล้าใช้แป้งหรือเครื่องหอมใดๆ และทุกครั้งที่ฝังเข็มก็ต้องมีขันทีและนางกำนัลอยู่ด้วย หลายวันมานี้ นางขยันอ่านตำราแพทย์ แม้จะยังไม่เข้าใจว่าทำไมชีพจรของฮ่องเต้ ถึงไม่มีอะไรผิดปกติสักนิด แต่นางก็เริ่มเข้าใจหลักการบางอย่าง เช่นหากเขารู้สึกว่าปวดหัวใจ ก็ต้องฝังเข็มรักษาอาการปวดหัวใจ หากไอไม่หยุดก็ต้องใช้วิธีฝังเข็ม เพื่อระงับการไอเป็นหลัก พูดตรงๆก็คือปวดหัวรักษาหัว ปวดเท้ารักษาเท้า คำพูดที่ว่าฝังอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น ของท่านตามีความหมายล้ำลึกมาก ทุกครั้งที่นางมารายงาน แนวทางการฝังเข็มให้ท่านตา เขามักจะลูบเคราพลางพยักหน้าราวกับว่านางทำได้ดีมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ นางก็ได้แต่ฝังเข็มตามใจชอบ หลังจากฝังเข็มไปหลายวัน สีหน้าของฮ่องเต้ก็ค่อยๆดีขึ้น อาการไอเหมือนจะลดลง แถมยังไม่เคยได้ยินว่าเขาปวดหัวใจอีก เห็นเช่นนี้หัวใจที่ตึงเครียดของนาง ก็ค่อยๆผ่อนคลายลง ยามนี้ท่านตากำลังหลงใหลได้ปลื้มอยู่กับชาบรรณาการในท้องพระคลังของวังหลวง ไม่มีเวลามาสนใจหลานสาวเช่นนางอีก นางจึงได้แต่ฝังเข็ม และตรวจชีพจรในฮ่องเต้ตามกำหนดทุกวัน เห็นสุขภาพของเขาแข็งแรงขึ้น ไม่มีอาการผิดปกติใดๆ นางจึงกลับไปพักผ่อน อยู่ที่ตำหนักข้างของตนเอง เมื่อกลับไปก็ไม่มีอะไรทำ ก็หยิบตำราแพทย์มาพลิกอ่าน หรือไม่ก็ออกไปเดินเล่นในสวนเล็กๆด้านนอก วันนี้ท้องฟ้าด้านนอกมืดครึ้ม เหมือนฝนกำลังตก นับนับดูปีนี้ฝนฤดูใบไม้ผลิยังไม่มา ดูท่าคงถึงเวลาแล้ว ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น ก็มีนางกำนัลมาบอกว่าไทเฮาเชิญให้ไปพบ
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ